สารภาพเลยนะครับว่าจำภาคแรกของหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้แม้แต่นิดเดียวแหมระยะเวลาห่างจากภาคแรกตั้ง 36 ปีนะครับซึ่งตอนที่มันเข้าเนี่ยผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำและตอนที่ได้ดูเนี่ยดูเป็นวิดีโอด้วยซ้ำจำไม่ได้แล้วล่ะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ก่อนที่หนังเรื่องนี้หรือว่าภาคที่ 2 ของมันอย่าง Top Gun Maverick กำลังจะเข้าเนี่ยผมก็ลังเลใจเหมือนกันว่าจะย้อนกลับไปดูภาคแรกดีไหมแต่ว่าก็ตัดสินใจครับว่าไม่ดีกว่าเนื่องด้วยระยะห่างของทั้งสองภาคที่นานเกินไปผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะลืมกันไปแล้วแน่นอนหรือไม่ก็ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำตัวผมเองก็เลยอยากจะได้ประสบการณ์การเข้าไปดูแบบหัวโล่งๆครับดูว่าถ้าดูแบบไม่เคยดูภาคแรกมาจำไม่ได้เนี่ยหนังมันจะสนุกหรือเปล่าแต่ถึงจะจำอะไรเกี่ยวกับภาคแรกไม่ได้นะครับแต่ผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบอ่านหรือว่าดูหนังแนวทหารมาเยอะอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะกับพวกยุทโธปกรณ์ต่างๆครับเครื่องบินรบเองก็เป็นหนึ่งในนั้นก็เลยพอจะรู้เรื่องการต่อสู้ทางอากาศอยู่บ้างพอที่จะมีภาพในหัวเวลาดูหนังครับซึ่งก่อนจะได้ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็แอบหวั่นใจอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีประสบการณ์เยอะเกี่ยวกับหนังประเภทที่เอาไตเติลเก่ามาเล่าใหม่อยู่พอสมควรส่วนมากเนี่ยจะเน้นไปที่ความ nostalgia Easter egg หรือว่าอะไรแบบนั้นครับจนหลงลืมว่าตัวตนแกนหลักของเรื่องเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงแต่พอมีโอกาสได้ดูตัวอย่าง5นาทีเต็มที่ปล่อยออกมาในช่วงสุดท้ายเนี่ยทำให้รู้สึกว่ามันมีความหวังมากขึ้นเลยแหละครับทุกอย่างมันดูดีทั้งเรื่องของงานภาพมุมกล้องแล้วก็ฉากซ้อมรบเช่นเดียวกันมันเต็มไปด้วยกลยุทธ์ศัพท์แสงเทคนิคต่างๆก็เข้าท่าครับและที่สำคัญก็คือพี่ทอมครูซของเราเนี่ยก็ยังเท่เหมือนเดิมครับมีเกร็ดที่อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นิดนึงครับก็คือนักแสดงทุกคนเนี่ยได้ขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินรบจริงๆนะครับทุกคนต้องผ่านการฝึกอย่างโหดมากเพื่อจะได้ขึ้นไปบน cockpit อันนั้นเพื่อจะได้ถ่ายฉากใน cockpit ด้วยตัวเองครับซึ่งจากการที่พวกเขาเนี่ยทุ่มทุนแล้วก็ทุ่มแรงขนาดนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพที่เจ๋งมากๆภายในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับส่วนจะเจ๋งขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับ Top Gun ภาคนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากภาคแรกถึง 34 ปีครับตัวกัปตันอย่างพีทมิเชลหรือว่ามาริก codename ประจำเครื่องของเขาจากอดีตวีรบุรุษกำลังจะเข้าสู่ยุคตกอับในยุคนี้ที่เครื่องบินรบนั้นแทบจะขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองนักบินแทบจะไม่มีความต้องการอีกต่อไปในจุดต่ำสุดนี้เองพีทก็ได้รับคำสั่งให้กลับไปอย่าง Top Gun ครับศูนย์ฝึกดั้งเดิมของเขานั่นเองแต่คราวนี้เนี่ยกลับไปในฐานะครูฝึกไม่ใช่เสืออากาศอีกต่อไปเผชิญหน้ากับเหล่านักบินรุ่นใหม่ที่ฝีมือไม่ธรรมดาสักคนเลยครับหนึ่งในนั้นก็คือลูสเตอร์พวกเขาเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ยากระดับโหดหินครับเทียบเคียงกับการคว้าตั๋วเที่ยวเดียวไปแล้วไม่มีวันกลับหนทางสำเร็จที่ว่าน้อยแล้วโอกาสรอดนั้นน้อยยิ่งกว่าครับหน้าที่ของเจ้าของฉายามาริกก็คือการทำให้สิ่งนี้นั้นเกิดขึ้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไร อดีตวีรบุรุษคนนี้จะยังคงไว้ลวดลายของเขาได้หรือไม่ ติดตามได้ใน Top Gun Maverick ครับ ส่วนความรู้สึกหลังจากดูจบเนี่ยจริงๆก็รู้สึกตั้งแต่ดูแล้วแหละครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้นั้นแม่งโคตรมันครับ เป็นหนังที่ไม่คิดว่าตัวเองนั้นจะชอบหนังเรื่องนี้ได้ขนาดนี้ครับ สิ่งที่ได้ดูนั้นมันเกินคาดมากจริงๆ ตัวหนังนั้นมีความเป็นอเมริกันแบบจ๋าๆเลยครับ แต่มาในแนวทหารอเมริกันครับ ซึ่งเป็นแนวที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วก็ชอบมากเหมือนกัน ซึ่งส่วนคำถามที่ว่าต้องดูภาคแรกไหม ไม่ต้องดูเลยครับ เรื่องนี้เนี่ยดูได้เหมือนเป็นหนังเรื่องเดียวเลย ตัวหนังนั้นไม่ได้เน้นขายของเก่าสักเท่าไหร่ครับ คือมีบางฉากที่ในระหว่างดูนั้นเราก็รู้ว่ามันเป็น Easter egg แต่ว่าก็ทำออกมาได้อย่างเข้าใจง่าย แล้วก็สร้างไปอย่างฉากต่อๆไปด้วยครับ ต้องชมพล็อตที่วางระดับการเล่าเรื่องได้เป็นอย่างดี มีแต่เนื้อครับไม่มีน้ำเลย เราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องของตัวมาริกทั้งหมด แต่รับรู้ว่าเขาเป็นใคร มีสถานะยังไง และเก่งขนาดไหนก็เพียงพอแล้วสำหรับการดูหนังแบบนี้ครับ feeling เนี่ยมันคล้ายๆกับการได้ดูแจ็คริชเชอร์เวอร์ชันทหารอากาศนั่นแหละครับมาริกนั้นเป็นตัวตนแนวๆนั้นเลย ให้อารมณ์ทหารอายุ 40-50 ปี เก่งระดับเทพ หัวขบถไม่ยอมใคร เลยทำให้เขาเนี่ยยศไม่ค่อยขึ้นทั้งๆที่อายุมากแล้วก็ตามครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าตัว character แบบนี้เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยต้องขอเถียงในประเด็นนี้ครับ เพราะว่าในเรื่อง Top Gun Maverick เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆ การต่อสู้นั้นจะเป็นการแนวใช้แท็กติก มีการวางแผนที่เยอะมากๆ เข้าแก้ไขสถานการณ์ต่างๆครับ ประสบการณ์บู๊เนี่ยก็เต็มถังพร้อมซัดแบบเต็มๆ ซึ่งตัวบทเนี่ยก็ใช้พล็อตจุดนี้มาสานต่อในรูปแบบของตัวเองครับ มีประเด็นดราม่าต่างๆ ภายในหนัง โดยจะพูดถึงการเปลี่ยนผ่านของอายุครับ การปล่อยวาง ความต่างระหว่างวัย อีโก้ ซึ่งผมไม่รู้สึกเลยนะครับว่าประเด็นไหนของหนังเนี่ยมันถูกยัดเยียดเข้ามา ทุกอย่างนั้นมีที่มาที่ไปที่เหมาะสม แล้วก็มีเหตุการณ์ก่อนหน้า สถานะของตัวละครที่สอดรับกันทั้งหมดนั้นทำให้ผมชอบองค์ประกอบของความเป็นหนังทหารของมันมากๆครับ ซึ่งใน Top Gun ภาคนี้เนี่ยเป็นการรวมตัวของคนที่ขับเครื่องบินเก่งที่สุดในประเทศอเมริกามาแล้วนะครับ ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยเมื่อเจอกันเขาก็ต้องคอมเมนต์กันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็สร้างสีสันให้กับเรื่องมากเช่นเดียวกัน แต่ว่าประเด็นด้านอารมณ์เนี่ยผมขอจบไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ มาต่อส่วนที่สำคัญที่สุดของหนังเรื่องนี้ ก็คือฉากรบฉากเครื่องบินนั่นเองครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นหนึ่งในหนังการต่อสู้ทางเครื่องบินที่เจ๋งที่สุด มันเจ๋งจริง ๆ หรือเปล่า ผมต้องบอกแบบนี้ครับ ผมชอบเครื่องบินรบก็จริง แต่ก็ไม่ใช่ว่าแค่ได้ดูหนังที่มีเครื่องบินรบเข้าฉากแล้วก็จะพอใจง่ายๆนะครับ มันต้องมีที่มาว่าเครื่องบินมาได้ยังไง ดูสมจริงไหม ฉากแอคชั่นการรบบนน่านฟ้าเนี่ยดุเดือดมากหรือเปล่า กลยุทธ์การวางแผนดูดีหรือเปล่า ทั้งหมดนี้เนี่ยคือสิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้ใน Top Gun Maverick ครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์ในหัวของผมได้ทั้งหมดครับ มันเกินความคาดหวังของผมไปเยอะเลยเลยครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบมากๆในหนังเรื่องนี้ก็คือมันมีการบอกเล่าวิธีการต่อสู้ครับ Top Gun นั้นไม่ใช่หนังที่พระเอกจะมาคนเดียว ไปขับไล่ยิงอีกฝั่งตกเป็น 10 10 แบบเท่ๆครับ แต่เป็นหนังเครื่องบินรบที่มีรายละเอียดมีความสูงต่ำของเพดาน แรงกดดัน การเคลื่อนที่เป็นทีม มันดูน่าสับสนใช่ไหมล่ะครับ สิ่งเหล่านี้ แต่ว่าหนังนั้นถ่ายทอดออกมาได้สมจริง แล้วก็เข้าใจง่ายได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ผมกล้ารับประกันว่าแม้แต่คนที่ไม่รู้เรื่องเครื่องบินมาก่อน ดูหนังเรื่องนี้จบก็เข้าใจว่าพวกเขานั้นกำลังทำอะไรอยู่ และยังไม่พอนะครับ ภารกิจโหดหินที่เกิดขึ้นภายในหนังเนี่ย จริงๆ แล้วมันมีความซับซ้อนที่ค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ผู้กำกับนั้นก็ยังสามารถสื่อสารออกมาได้ดีครับลำดับการวางข้อมูลได้อย่างไม่รีบร้อน ค่อยๆ ป้อนคนดูไปเรื่อยๆครับว่าเรากำลังจะทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ และในระหว่างที่กำลังป้อนข้อมูลนั้นก็มีการเสริมฉากแอคชั่นต่างๆ เข้ามาแทรกเพื่อให้มันไม่น่าเบื่อจนเกินไป ผู้ชมเนี่ยก็จะค่อยๆรับรู้ครับว่าทำไมงานนี้ถึงต้องการรวบรวมพวกหัวกะทิมาทั้งหมด และสิ่งที่พวกเขากำลังจะทำนั้นมันยากแค่ไหนทำไมพวกหัวกะทิพวกนี้ยังมองว่ามันเป็นงานที่โหดหิน ตัวหนังแสดงผ่านภาพอย่างชัดเจนครับ ผมเนี่ยประทับใจกับการเล่าเรื่องที่ดูธรรมดาธรรมดาแบบนี้ แต่balance ทุกอย่างออกมาได้ดีมากจริงๆครับ ถ้าถามว่าหนังบล็อกบัสเตอร์ฟอร์มยักษ์เรื่องไหน เล่าเรื่องออกมาได้อย่างไร้ที่ติ เรื่องแรกก็คงจะเป็น Top Gun Maverick นี่แหละครับ แล้วถ้าถามว่าการดำเนินเรื่องนั้นมันสำคัญยังไง ก็มันทำให้ฉากต่อสู้ต่างๆ ที่เรากำลังจะได้ดูในช่วงท้ายนั้น มันมีความหมายมากยิ่งขึ้นครับ ผมคิดว่าสมัยนี้แล้วเนี่ยผู้ชมคงไม่พอใจง่ายๆ กับฉากต่อสู้กลวงๆที่ไม่รู้ว่ามีมาทำไม แต่ถ้ามันเจ๋งก็มีได้นั่นแหละครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นผมคิดว่าหนังบู๊ที่ไม่เน้นเนื้อเรื่องคำนี้มันจบไปแล้วล่ะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงฉากบู๊ที่คุณน่าจะได้ดูภายในหนังครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ หนังเรื่องนี้นั้นใช้กลยุทธ์เข้าต่อสู้มากกว่าจะเป็นการบู๊แบบล้างผลาญ แต่หนังนั้นก็ไม่ได้เป็นสายบุญเจ้าแผนการอะไรขนาดนั้นนะครับ ในโลกของความเร็วนั้นแค่คุณหยุดคิดก็ตายแล้วครับ สิ่งที่มาแทนก็คือเทคนิค เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ในหนังมันก็จะเต็มไปด้วยฉากเครื่องบินรบที่โชว์ลีลาผาดโผนมากมายครับ บางท่าเนี่ยถึงกับอุทานตอนดูเลยนะครับว่าท่าอะไรวะเนี่ย เครื่องบินรบมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ซึ่งตัวละครภายในเรื่องเนี่ยก็พูดแบบเดียวกันกับผมเป๊ะๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุกที่ทำออกมาได้ดี และที่สำคัญก็คือมันตื่นตาดีจริงๆ นั่นแหละครับรวมไปถึงมุมกล้อง Special Effect ต่างๆ ก็ทำออกมาได้อย่างงดงามสมกับเป็นหนังยุคใหม่จริงๆ มันไม่ใช่แค่ภาพที่อยู่ใน cockpit แล้วก็ยิงกันไปยิงกันมาเห็นหน้านักบินพูดไปพูดมาแบบนั้นอย่างเดียวครับ เราจะได้เห็นภาพมุมกว้างๆของเครื่องบินที่ไล่ยิงกัน ใครที่อยากดูฉากแอคชั่นเครื่องบินไล่ล่าที่สนุกมากๆ หนังเรื่องนี้คือตัวอย่างที่ดีของฉากต่อสู้บนฟ้าที่สนุกมากๆนั่นเองครับ และสำหรับใครที่ถามว่าการต่อสู้แบบ dogfight สุดคลาสสิกนั้นยังมีอยู่หรือเปล่า ยังมีอยู่ครับ แล้วก็ทำออกมาได้ระทึกแล้วก็ตื่นตาใช้ได้เลย ใครชอบดู dogfight เรื่องนี้ก็ยังมีให้ดูอยู่ครับ อวยกันสุดลูกหูลูกตาขนาดนี้ถ้าถามว่ามันมีจุดน่าสังเกตหรือเปล่าของหนังเรื่องนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่ตัวหนังนั้นมีตัวละครเยอะมากๆ การกระจายบทมันก็ยากเหมือนกันครับ บางตัวเนี่ยถูกลืมไปในชนิดที่ว่า มีด้วยเหรอ และสุดท้ายครับด้วยความที่เป็นหนังอเมริกันแนวทหาร มันก็จะมีการแทรกความรักชาติเข้ามาครับ แต่ผมยืนยันนะครับ นั่งยันนอนยันยืนยันเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาน้อยมากจริงๆ ในช่วงที่มี message เหล่านั้นเนี่ยก็ทำออกมาได้แนบเนียนด้วยครับ น่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการฮอลลีวูดเลยก็ได้ ที่จะแทรกกระแสความรักชาติ ถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องทำแบบ Top Gun Maverick นี่แหละครับ สรุปครับผมรักหนังเรื่องนี้จริงๆ ไม่รู้จะหาจุดใดมาติมันเลยครับ ข้อเสียต่างๆ ก็คิดว่าคงพอมองข้ามเอาได้ มันไม่ได้ทำให้หนังสนุกน้อยลงแต่อย่างใดครับ ในเมื่อมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ผมก็มองข้ามไปครับ จุดเดียวที่ผมคิดว่าคุณอาจจะไม่ชอบในหนังเรื่องนี้ได้ก็คือ คุณอาจจะไม่ได้ชอบหนังที่เอาเครื่องบินมาสู้กันตั้งแต่แรกครับ ไม่ได้ชอบการต่อสู้ทางอากาศ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย Top Gun ก็อาจจะไม่เหมาะกับคุณเลยก็ได้ครับ แต่สำหรับผมที่ชอบอะไรแบบนี้แล้ว Maverick นั้นเป็นของขวัญกล่องใหญ่ชัดๆครับ 9.5 เต็ม 10 จากหมีมูฟวี่บอกตรงๆว่าเห็นหน้าพี่ทอมครูซทีไรเนี่ยก็แอบเบื่อๆเหมือนกัน แต่ดูหนังแกทีไรก็หายเบื่อทุกทีครับ เรื่องนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีก masterpiece อีกหนึ่งเรื่องที่คุณจะจำทอมครูซไปตลอดกาลครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูครับ ถ้าคุณเลือกได้ และถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไร เลือกดูจอที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถหาดูได้ครับ มันสำคัญมากจริงๆ ถ้าได้ IMAX เนี่ยยิ่งดีเลยครับสำหรับผมเนี่ยผมดูในระบบ 3 จอหรือว่า Screen X ถือว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับ แต่มีข้อเสียอยู่ก็คือในช่วงโควิดเนี่ยมันจะมีที่กั้นระหว่างที่นั่งอยู่ใช่ไหมครับ ผมเนี่ยต้องหยิบมันออกเพื่อที่จะสามารถดูจอได้แบบ 3 จอจริงๆครับ ไม่งั้นเนี่ยมันบังข้างๆจนหมด แต่ถ้าเกิดว่าจะทำแบบนั้นเนี่ยก็รบกวนขออนุญาตคนข้างๆด้วยนะครับ และเช่นเคยนะครับ 10 ปากว่านั้นไม่เท่าตาเห็น การกลับมาในรอบ 36 ปีของ Maverick นั้น จะทำให้คุณประทับใจได้หรือเปล่า ไปพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองครับ กับ Top Gun Maverick ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ